ไม่ได้วันนี้ พรุ่งนี้ไม่แน่ สุมาอี้เป็นหนึ่งในตัวละครหลักยุคสามก๊ก มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ เป็นกุนซือที่ปรึกษาลำดับต้นๆในวุยก๊กของโจโฉ และเป็นผู้วางรากฐานให้รุ่นลูกตระกูลสุมา ได้สืบต่อเจตนารมณ์ในการรวมสามก๊กเป็นหนึ่ง สุมาอี้เป็นคนเก่งฉลาดรู้จักอยู่เป็น ยามเงียบควรเงียบ ยามผงาดก็ควรใช้โอกาสให้เป็น สุมาอี้เข้าลักษณะคนเจ้าเล่ห์ เจ้าเล่ห์จนโจโฉหนึ่งในผู้นำยุคสามก๊ก หวาดระแวง เมื่อสุมาอี้รู้ว่าโจโฉระแวง ก็รอโอกาส แกล้งโง่บ้างในบางครั้ง ต้องฉลาดให้เป็นในบางจังหวะ ถึงแม้ภายนอกดูเรียบเฉย แต่ภายในนั้นสุมาอี้นั้นยังคงมักใหญ่ใฝ่สูง เขายังรอโอกาสรอจนกระทั่งโจโฉจากโลกนี้ไป จนโจผีบุตรชายขึ้นมาครองอำนาจแทน เนื่องด้วยสุมาอี้ถือหางสนับสนุนฝั่งโจผีมานาน จึงเริ่มได้แสดงแสนยานุภาพออกมาบ้าง แต่ก็ยังเล่นบทสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่ร่ำไป จนโจผีจากไป โจยอยผู้บุตรขึ้นมาแทน สุมาอี้ก็ยังปฏิบัติหน้าที่รอคอยจังหวะเช่นเดิม ภายนอกดูรักชาติปกป้องบ้านเมือง
มีอะไรเหลือให้กินบ้างเปล่า
ภายในวางแผนเป็นร้อยแปด ไม่เคยล้มเลิกแผนการใหญ่ของตน
มีอะไรเหลือให้กินไหม
จนผู้นำรุ่นต่อต่อมาของตระกูลโจขึ้นมาแทน
มีอะไรเหลือให้กินบ้างเปล่า พวก ไอ้ที่มันเศษมันเหลือพวกเองอ่ะ
สุมาอี้ก็ยังรอจังหวะ
นี่
รออย่างไม่วอกแวก
เออเอามา
ไม่กระโตกกระตาก จะโดนปลดจากตำแหน่ง
ที่เป็นเป็นเป็นเศษพวกเองอะนะ
โดนหวาดระแวง โดนดูถูกเหยียดหยามแค่ไหน ตัวเขาก็ยังรอโอกาส เพื่อให้คนอื่นตายใจ
แล้วเอาสองครอบผมไม่ติดแล้ว
จนกระทั่งเมื่อฮ่องเต้วัยเยาว์
เดี๋ยว
สายลูกหลานตระกูลโจขึ้นมาครองอำนาจ
ครอบมา
และเหล่าขุนนางคู่ตรงข้ามเชื่อว่าตัวเขานั้น
เอาให้แม่มึง เอาที่ครอบไว้
ไร้ซึ่งพิษสงใดๆ
เอาที่ครอบไว้ให้แม่มึง
ตัวสุมาอี้ก็ได้ทำการ
โอ้ย
รัฐประหาร โอกาสแบบนี้ไม่รอดก็มอดม้วย เข้าทางผู้ชนะเขียนประวัติศาสตร์ ผู้แพ้ถูกใส่ร้ายป้ายสีนานับประการ
เอ้า ไหนแล้วข้าวเหนียวอ่ะ
โอกาสนี้ของสุมาอี้
โอ้ ยจะมาหาที่แตกไง
รออามาทั้งชีวิตตัวเขา
ไม่กูกินกับอะไร
ขอโอกาสเดียวในการพลิกชะตาแผ่นดิน
โอ้ เสือกยกมา
ขอโอกาสเดียวที่จะเปลี่ยนขั้วอำนาจ
กูจะกินอะไรล่ะเนี่ย
มันเป็นโอกาสที่อาจมาครั้งเดียว แต่สุมาอี้ก็ใช้โอกาสนั้นได้อย่างคุ้มค่าที่สุด รอมาทุกช่วงเวลา เพื่อโอกาสเดียว แต่โอกาสนี้ถูกวางแผนมาแล้ว ทั้งชีวิต สุมาอี้แม้มีโอกาสสักแค่ไหน แต่เมื่อรู้ว่าไม่สำเร็จยังไม่ควรลงมือ ตัวเขาก็รอ วันนี้อาจไม่ได้ พรุ่งนี้นั้นไม่แน่ เพราะโอกาสที่ดีที่สุด มีไว้สำหรับคนที่พร้อมที่สุด